นะ เออเฮียเฮียไม่ต้องดึง อย่าดึงเอง ใส่ได้ข้างเดียวดึงแล้ว รู้มากนะ รู้มาก รู้มาก เอา แอดอ่ะกดไว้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 อย่าเขย่า กดไว้กดไว้ โอเค เอาไปไปไหนก็ไปเลยไป รีโมทแม่ แม่รีโมท
ทำให้ดี ฉี่ออกมาเหม็น จับน้องนั่งนี่ เอาลุกขึ้นยืนทำให้ดี
กดไว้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  กดเหมือนเมื่อเช้าดิ กดซะจะเป็นจะตาย นั่ง หนึ่งข้อแม่เดียน